ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าที่เขาเรียกว่ายามบารุนะครับเป็นสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งของโอกินาว่าที่สวยมากๆเลย
ใช่ มา ในนี่นั่งพักแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ
นี่นะครับป่าแห่งนี้ความพิเศษของมันเลยจะมีต้นเฟิร์น
ครับ
โบราณภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า
เฮโกะนะครับหรือว่าต้นเฮโกะคือถ้าเกิดเราไม่มีต้นเฮโกะเนี่ยป่าก็จะเหมือนป่าทั่วไปแต่ว่านี่คือต้นเฟิร์นโบราณมีเฉพาะที่โอกินาว่านะนี่ยังไม่ดิบพอครับนี่แค่แบบเริ่มต้นนะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนี่ย
เฮโกะ ใช่ ดิบกว่านี้อีก
ดิบกว่านี้อีก
มีไก่เลย
ไม่มีไก่
ฮะ
อาจจะมีแบบต้นพันธุ์แปลกๆหรือว่าสัตว์แปลกๆสัตว์ปีกอย่างอื่นเนี่ยอาจจะมี
เดี๋ยวเราต้องลงไปดูกัน
พวกนกพวกอะไรเงี้ยอาจจะมีแต่ไก่เนี่ยไม่มีแน่ๆคุณผู้ชมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเมาส์เชิญ
ผมไม่พร้อมมา
พี่นิกกี้กลับบ้านครับไปครับผม เฮ้ยไปลงไปข้างล่างก่อน
โอ้ป่าที่นี่นี่ชื้นมากนะครับมอสขึ้นเต็มเลยครับ
โอ้ โหไม่ได้มอสฮะเรียกว่า
โอ้มอส
ขนอุยเรียกว่าขนอุยพี่นิกกี้ดีกว่า ไม่ใช่มอส โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
มาถึงอีกหนึ่งสถานที่ครับที่น่าท่องเที่ยวของเกาะโอกินาว่า
ครับ
นั่นก็คือเคฟคาเฟ่
เห็นอย่างนี้นะฮะที่เห็นเป็นถ้ำแบบนี้เนี่ยมีร้านกาแฟร้านไอติมร้านขายของอยู่ข้างล่างนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆกินไปโดนน้ำหยดใส่หัวไป
ใช่ คือเคฟคาเฟ่เนี่ยไม่ใช่เครปแล้วคาเฟ่นะ cave คือถ้ำ
เคฟคาเฟ่
คาเฟ่ที่แปลว่าแบบมีร้านกาแฟแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่นิกกี้กับเมาส์เนี่ยมาถ่าย PHOTOBOok นิกกี้เมาส์
ใช่ครับ
in โอกินาว่านี่
เดี๋ยวเราลองไปดูว่าข้างในเนี่ยกาแฟแล้วก็ไอติมจะอร่อยขนาดไหน
น่าสนใจมากครับธรรมชาติกับร้านกาแฟอยู่ด้วยกันไม่รู้จะเป็นยังไงไป
ครับอยู่รวมกัน
follow me follow me
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ้อนแอ ใจมันอ้อนแอ ใจมันอ้อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจ ได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาชี้แจงแถลงไข
ฮะ
ว่าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเมื่อยังไงครับน้องชายเมาส์ณัชชาจันทพันธ์
โปรเจกต์นี้นะฮะชื่อว่า Nicky-Mouse in Okinawa นะครับคือที่จริงความฝันสูงสุดตอนแรกก่อนที่จะเข้ามาในตึกแกรมมี่ก็คือเราเนี่ยอยากเป็น
คือเพลง นักเป็นนักร้อง
เอาจริงๆนะ
บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบนี่
เธอไม่รักก็จบ นี่อย่างนี้เลย
อยากกันแบบครบไหมกัน
เราคือที่จริงเนี่ยความฝันก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มจะเลือนลางแล้วเพราะว่าเราเนี่ยทำงานกันคนละสาย
เลือนลางแล้วจริง เลือนลางแล้วตอนแรกเลือนลางแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่า โปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นจนสุดท้ายมันเกิดขึ้นจนได้ เพลงนี้ครับ เพลงที่นิกกี้เมาส์ครับทำงานร่วมกันครั้งแรกในชีวิตชื่อเพลงว่าอ้อนแอ
ครับ อ้อนแอ
อ้อนแอทำไมต้องเป็นอ้อนแอเมาส์
เนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณว่าถ้าแบบเราเจอผู้หญิงแบบถูกใจเซ็กซี่เซ็กซี่เราก็จะใจมันอ้อนแอเนี่ย
ครับ ใจ มันอ้อนแอ ยังไงก็ฝากแฟนๆนิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ กับโปรเจกต์นี้นะครับ มีทั้งมิวสิกวิดีโอนะครับซิงเกิลนะครับ
ครับ
แล้วก็ PHOTOBOok นิกกี้เมาส์ in โอกินาว่านะครับ
ฝากด้วยครับ
ไป โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ่อน